วันนี้วันที่สาม นะ ที่สามที่สี่ อยู่แต่วัน พรุ่งนี้ วันที่ห้าก็ออกเดินทาง ในวันที่หก ก็ไปเทศที่มหาลัยธรรมศาสตร์นะ เทศที่มหาลัยธรรมศาสตร์ ก็ อันใหญ่ก็คือสนามหลวง เดินที่ สนามหลวงตอนช่วยชาตินะ ถ้าสนามหลวงคนมากนะ ครบมาครบ ชาติก็นายก คณะรัฐมนตรี ศาสนาก็พระ ที่มาฟังเทศน์โอ้ยไม่ทราบว่ากี่พันนะ มาฟังเทศน์เป็นพันพัน พระมหากษัตริย์ก็สมเด็จ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ ไปเทศน์ที่ไหน เวลาไปนี่เขาจัดที่ประทับให้ท่าน ประทับนั่งอะไร ท่านก็ไปประทับให้ แต่พอเราขึ้นธรรมะปั๊บปั๊บมานี่เลย มาข้างธรรมะ คนจะฟังเทศน์ลง โอ้ยมาก ตั้งสิบกว่าพัน เทศที่ไหนที่ไหนก็มี ที่นี่ อันนี้มันนับแบบที่มานี่ เป็นเทศในงานต่างๆเราจำไม่ได้นะ ที่จะไปเทศในงาน ซึ่งท่านเสด็จไป มีที่ไหนที่ไหนบ้าง วันนี้ก็ จะไปโรงพยาบาล นี่เป็นวันจันทร์เหรอ เออวันจันทร์วันที่สามวันจันทร์ ใกล้ วันราชการ ไปโรงพยาบาล จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ ในห้าวันนี้ ไป โรงพยาบาลห้าโรง แล้วก็ไปโรงไหนก็มอบปัจจัยให้ ให้โรงละสองหมื่นสองหมื่นสองหมื่น อย่างนี้ทุกโรง เป็นผ้าขาวติดไป โรงละไม้ละไม้เป็นประจำผ้าขาวอยู่ข้างใน นอกจากแยกไปทางพระพระก็เห็นว่าพอสมควร ก็แยกไปตามโรงพยาบาลต่างๆ เราเราใช้ผ้าสามผืน อันนี้เป็นธุดงค์ เป็นธุดงค์ ข้อหนึ่ง ในธุดงค์ที่สามข้อ การใช้ผ้าสามผืน นี่เป็นธุดงค์ข้อหนึ่ง เราใช้นั้นมาประจำนะ ใช้ผ้าสามผืนตั้งจะออกปฏิบัติ ก็นับสี่ก็คือผ้าอาบน้ำ สบงจีวรสังฆา แล้วก็ผ้าอาบน้ำเท่านั้น อย่างนี้มันก็มี ธุดงค์เป็นธุดงค์ข้อหนึ่ง ท่านพ่อแม่ครูอาจารย์ท่าน ท่านไม่ได้พูดถึงเรื่องผ้าสามผืนของเรา เวลา มีเขา เอาผ้ามาบังสุกุลท่านมากมากมากท่านมอบให้เราเป็นคนจัด จัดจัดให้ผ้าให้เย็น องค์ไหนบกพร่อง ขาดเขินอันใดสิ่งใด บรรดาของที่เขามาถวาย นั้นเราก็แยกแยกแยกแจกให้ทั่วถึงหมด หรือว่าอย่างยิ่งคือผ้าเย็บเป็นจีวรสบงสังฆาฏิก็ได้ ตรงไหนขัดข้องไหนเราเป็นคนจัดคนจัดคนจัดให้เรียบร้อย แต่สำหรับเราไม่เอาเลยไม่เอาเลย ท่านอาจจะไม่ทราบ ว่าเรา มีผ้าเพียงสามผืน เพราะนั้นสบงจีวรสังฆาฏินี่เป็นผู้หลงความหมาย ของเรา ผืนที่สี่ก็ผ้าผ้าอาบน้ำ ถามเลย ถามเลยเรื่อง แจกของ พอแจกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราไม่อยู่แล้วท่านจะถามตอนเราไม่อยู่ พอแจกจัดอะไรให้หมดว่าแล้วเราก็ออกเที่ยว แล้วท่านจะ ถามพระ มันหาแจกสิ่งของให้ พระทั้งวัด ท่านเอาอะไรบ้างล่ะ บอกว่าท่านไม่เอาอะไรท่านก็เงียบไป มาเรื่อยๆแจกไปเรื่อย แล้วก็ถามเรื่อยท่านหาเอาอะไรเนี่ย ท่านไม่เอา เรื่อย นานหลายหนก็หลายหนจนจนกลายเป็นนานไปว่า มันดุเลยแล้วแข็งได้เลย พระมหาก็คน พวกท่านทั้งหลาย ก็คน ทำไมท่านจึง คิดยังไงท่านจึงทำอย่างนั้น เราคิดอย่างยังไงบ้างควรจะตอบว่าท่านไม่มีเหรอปัญญานั่นเอาแล้วนะ ปัญญาไม่มีเหรอ เอาไปหมกไว้ที่ไหน เอาตั้งแต่ความโง่มาจ่ายตลาดนั่นเห็นไหมบอกว่าจะเอา พอเรามานี่ขนของเท่านี้ ไม่หมดแล้ว เพราะในห้องท่าน ซึ่งปกติท่านไม่เคยมีของเหล่านี้นะ มีท่านก็ทำ เพื่อจะ ทดสอบทดลองเราก็ได้ด้วยไปกับด้วยความเมตตา ความเมตตาเป็นพื้น มันก็ทดลองอีกด้วย อะไรๆก็มีแต่ไม่เอาไม่เอา แจกของหมู่เพื่อนหมดแล้วก็ถามแล้วไม่เอาไม่เอา มันเป็นยังไงวะไปทดสอบเยอะ พาเขามาบางคนนี้ขนเขาก็ติดหมด แน่นห้องจนหาที่นอนไม่มีนี่บอกเวลาท่านจะทำเป็นอย่างนั้นเนาะ รอทำหามาก่อนนะ พอมาก็พึ่งก่อนแล้วก็เกลือว่า เอาที่จะเอาผืนไหนจีวรเอา เอากี่ผืนเอาได้เอาเลยขนมากองไปเลยเชิญที่โอ้ยก็ผมไม่เอา บอกว่าเราไม่เอาเราถือผ้าสามผืนแต่เราไม่บอกนะ ว่าเราถือผ้าสามผืนเป็นธุดงค์ข้อหนึ่ง เราก็ไม่เอาทั้งหมดโกยลงหมดเลย ออก จากวัดไหนต่อวัดไหนพระอยู่ในวัดนี้ยังไม่แล้วออกวัดต่างๆไปละที่ แหลมคมมากนะ จอมปราชญ์ในสมัยปัจจุบันก็คือพ่อแม่ครูอาจารย์มั่น เราไปอยู่กับท่านแปดปีตั้งแต่ไปอยู่ที่แรกจนกระทั่งท่าน ก็เที่ยวทางนั้นทางนี้เป็นการเบื่อลาไปบ้าง เป็นรากฐานใหญ่โตก็อยู่กับท่านไปไหนก็มานะไปไหนก็มา มันหาที่ต้องติไม่ได้นะไม่มี ดูที่ไหนทั้ง พระจันทร์ทั้งเก็บหอมรอมริบหมด เรื่องหลักธรรมหลักวินัยไม่ให้เยี่ยราไปไหนได้เลย ท่านขนาดนั้นน่ะนั่นแหละมหาเศรษฐีธรรม ท่านก็ทำอย่างนั้น ปฏิบัติสม สมศักดิ์ศรีจริงๆว่าเป็นมหาเศรษฐีครับ การปฏิบัติดำเนินต่อพระเจ้าพระสงฆ์มีเสมอหมดเลยจ้ะ แล้วซอกแซกเลย ดูดูพระดูเณรดูจริงๆท่านเป็นอย่างนั้น เรานี่ไปแบบหนึ่ง เราได้อะไรมาว่า โยนให้พระหมดเลยเราไม่สนใจ เอาเอาแบบนั้น แต่คนจะแบบ ได้อะไรมา โยนให้พระเอาใครต้องการอะไรเอานะ ก็พระก็ทราบแล้วล่ะ สิ่งวิเศษพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นท่านไม่ทราบแต่วิสัยเราท่านทราบพระ เขาได้อะไรมาเลอะหมดเหมือนกัน เรา เราไปเห็นพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นนี่แบบเลอะหมดเลย ตลอดไม่เอาอะไรหรอก เวลาเราจะไปเที่ยวที่ไหนดูอาการท่าน รู้สึกจะไม่อยากให้ไปนะ ดูอาการก็รู้ แต่ท่านก็เห็นประโยชน์ส่วนใหญ่ของเรา คือด้านจิตตภาวนา ท่านก็ให้ไป ในการเรียนท่านจะไปพูดคงๆไม่ได้นะ ต้องกล่าวเรียนถามถึงกิจการภายในวัดก่อนมีอะไร ควรจะจัดจะทำเราจะเป็นผู้ทำทั้งนั้นมาตลอด แล้วเสร็จ แล้วก็ถามท่านเห็นบ้างบท แล้วก็กล่าวเรียนถามท่านมีธุระอะไรบ้างในวัดในวานี้ แล้วก็ถามถ้าไม่มีอะไร ถ้าไม่มีอะไรก็จะชักกลับ เวลาพ่อแม่ครูอาจารย์ไป ประกอบความเพียรสักระยะหนึ่งก็บอกว่าระยะนะ ไม่ได้บอกว่าไปเจริญเปิดโตไปสักระยะหนึ่งเพราะท่านจิตท่านมุ่งต่อเรา ด้วยความเมตตาอาศัยทุกอย่างจากเรา เพราะเราไปอยู่ที่ไหนเป็นอย่างนั้นล่ะ เรื่องเกี่ยวกับพระกับเณรหนักมากนะเรา คืออยู่เฉยๆแล้วผู้รับตาอยู่มันไม่ได้นะเนี่ย มันหักสอดหักสองครับ อยู่อย่างนั้นแหละกับพระกับเณร เพื่อท่านอยู่สงบร่มเย็นเพราะเราไปเอง ไม่มีใครขันติวิมลไปไปกองอยู่ในวัด แม้ท่านหนักใจนั่นแหละเราจึงต้องคอยดูแลพระเณร ให้เรียบหมดเลยพระเณรเราดู นี่ท่านจะท่านจะเห็นอาการอย่างนี้แหละ เวลาเราไม่อยู่ พระเณรเป็นยังไงบ้างไง เวลาเขาเรามาอยู่เป็นยังไงบ้างเนี่ยเวลา เราเวลาท่านไปเที่ยวนี่ท่านดูอาการท่านไม่อยากให้ไป แต่ท่านเห็นประโยชน์ส่วนใหญ่ของเรา ท่านก็ให้ไปละ ไปภาวนา และอยู่ในภายในวัดนั้นเรียกว่าเป็นภาระของเราแทนท่านหมดเลย กับพระกับเณรตาสอดสอง ทุกอย่าง กับพระกับเณรองค์ไหนมีลักษณะยังไงเอามาเตือนมาสอน ถ้าลงเราว่า ไม่ว่าองค์ไหนเป็นยังไงเรียกว่ามันสอนไม่ได้แล้วมันเลยทุกอย่างไปแล้ว พอเท่ากับเรียนท่านไล่นี้เลยนะ ไม่ถามเลย เพราะงั้นเราจึงต้องระวังเกี่ยวกับหมู่กับเพื่อน เอาไว้เสมอหมู่เพื่อนจะเป็นจะตายอะไรพอเราตัดคอรองไว้หมดเลย จนกระทั่งท่านพูดออกมา ใครผิดใครบัดหัววัดตาบอดหูหนวกผิด ก็มาหา หูหนวกตาบอด เป็นเบี้ยเป็นใบอะไรเสียแข้งเสียขา มานี่ก็มหาผิดเหรอ เราจับจับเหล่านั้นไปเราเป็นคนรับผิดรับผิดนั่นแหละ หลายครั้งหลายหนท่านก็รู้เลยสิ อะไรอะไรก็มีแต่มหาผิดมหาผิด มหานี่มันโง่ขนาดนั้นเที่ยวเหลือนั่นเอาแล้วนะ บนแรกท่านจะเอา ท่านเป็นอย่างนั้น คือเราตัดคอรองหมู่เพื่อน รักหมู่เพื่อนหมดถ้าลงมาแล้ว พอพอบิดบิดเลยนะของง่ายเมื่อไหร่พอออกมาแล้วจี้หลงหลงทิศไปกับพระกับเนี่ยที่พระเนี่ยก็กลัวเราถ้าเวลาเขาหาท่านไม่มีอะไรเรียบร้อยหมดเราตัดคอรองหมดเลยนะถ้าออกมาแล้วจับบิดเอาตรงไหนไม่มีตรงไหนไม่มีขันนาบอะไรนะเราเพราะฉะนั้นพระเณรจึงกลัวเรามาก ถ้าผิดแล้วเรารับผิดหมดเลย อะไรอะไรก็เรายอมแทรกเข้าไปจนได้เลยแหละ จนกระทั่งท่านจับได้ ใครผิดใช้บ้านหัววัดหูหลอกตาบอดผิดใช้บ้านหัววัด อะไรได้มาเสียแข้งเสียขามาก็ผิดใช้บ้านหัววัดกับมหาผิดมหาผิด มหาเนี่ยมันโง่ขนาดนั้นเจ้าเหลือขึ้นเลยนะเอาเลยนั่นนั่น คือเราตัดคอรองหมู่เพื่อนท่านออกมาแล้วก็ จับพระเณรบิดหลงทิศไป เป็นอย่างนั้นถ้าเขาไปแล้วข้างในเรียบหมดละ เราตัดคอรองไว้หมด นะออกมาองค์ไหนไม่ดีก็ใส่เบี้ยงเบี้ยงเพราะฉะนั้นพระเณรถึงกลัวมากกลัวเรา กลัวเราด้วยความเคารพนะ ไม่ใช่กลัวด้วยความเกลียดชังกลัวด้วยความเคารพ เพราะเราทำทุกอย่างไม่ผิด มันไปอยู่ที่ไหนเราหละรับภาระละ แต่พอกับพ่อแม่ครูอาจารย์ เหมือนว่าเรารับภาระทั้งวัดเลยว่าดูแลพระเด็ก ให้เรียบร้อยทุกอย่าง พ่อแม่ครูอาจารย์ท่าน พิสดารมากนะ เรื่องความรู้ภายในกระจายออกพวกเปรตพวกผีพวกสัตว์นรก เทวบุตรเทวดาอินทร์รู้หมดเลย ท่านกระจ่างมาก มีท่านตะก่อนท่านเป็นศาสนาเป็นพุทธภูมิ เพราะฉะนั้นนิสัยพุทธภูมิจึงติดมาก ความรู้ท่านกระจ่างมากนะ แต่ก่อนท่านปรารถนาเป็น พุทธภูมิเป็นพระพุทธเจ้าพิจารณาไป ความอยากพ้นทุกข์ก็อยาก เต็มที่เต็มที่ ถ้าพอจะเขาได้เขาเข็มทีไร แล้วสายโพธิญาณ ผ่านเข้ามาแล้วแล้วถอยเสียถอยเสีย มีความอยากพ้นทุกข์อยากเป็นกำลังสุดท้ายก็ เออพระพุทธเจ้าท่าน ก็เป็นศาสดาเอกสอนโลก ความบริสุทธิ์ก็ บก็บริสุทธิ์แล้วก็ตั้งแต่พระพุทธเจ้าลงมาถึงสาวก องค์สุดท้ายก็มีความสุขเสมอกัน แล้วเอาแค่ความ บริสุทธิ์ความสุขนี้เท่านี้ก็พอแล้ว ปล่อย ความปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าปล่อย เข้ามาเป็นสาวกบารมีญาณ เพราะนั้นความรู้ท่านจึงมีลวดลาย ของศาสดาติดอยู่ความรู้แปลกๆซอกๆแทรกๆรู้หมด พ่อแม่ครูอาจารย์มั่น